กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คุณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับออของยูเครนกันนะครับเพราะว่าทางยูเครนเนี่ยนะต้องการเข้าเป็นสมาชิกของเนโต้นะครับแต่ดูเหมือนว่านะอาจจะไม่สมหวังนะครับเมื่อไบเดนนะทุบความหวังเนโต้ของยูเครนนะครับเพราะว่าเขาได้กล่าวว่า มันจะไม่ง่ายขึ้นนะครับที่จะมาเข้าร่วมนะครับเป็นยังไงมาฟังกันนะครับ เพราะว่าอย่างนี้นะครับนะทางไบเดนเนี่ยนะครับอย่าเรียกว่าหักหลังเซเลนสกี้หรือเปล่านะในการยื่นเข้าเนโต้ของยูเครนหรือไม่นะเป็นเครื่องหมายคำถาม โดยประธานาธิบดีไบเดนนะครับมีกล่าวไว้ว่านะครับ จะไม่ทำมันให้ง่ายขึ้น นะครับโดย ไม่ทราบว่านะหรือว่ายูเครนเนี่ยจะโดนแทงข้างหลังนะครับโดยสหรัฐนะเป็น ซึ่งผู้เป็นพันธมิตรสูงสุดของพวกเขาในเครื่องหมายคำถามนะโดยประธานาธิบดีไบเดนนะครับได้กล่าวไว้ว่านะสหรัฐเนี่ย จะไม่ทำให้การรับเข้าเนโต้นะครับของยูเครนเนี่ยง่ายขึ้นนะครับคำกล่าวล่าสุดนะครับจากทางประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย อาจจะสามารถนะครับมีผลกระทบต่อการยื่นเข้าเนโต้นะครับของทางยูเครนได้นะครับ โดยเขากล่าวว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ทำการตระเตรียมนะการพิเศษใดๆที่จะสร้างความมั่นใจนะครับในการเข้าสู่เนโต้ของทางเคียฟนะครับ โดยมีบทสัมภาษณ์นะครับจากผู้สื่อข่าวว่าท่านประธานาธิบดีนะท่านกำลังจะทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับยูเครนที่จะเข้าร่วมกับทางเนโต้หรือไม่ ทางไบเดนก็ตอบว่านะครับไม่ เนื่องจากว่านะพวกเขาเนี่ยต้องทำด้วยมาตรฐานเดียวกัน ดังนั้นผมจะไม่ทำมันให้ง่ายขึ้น ผมคิดว่าพวกเขาทำทุกอย่างนะที่สัมพันธ์ พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถความร่วมมือทางการทหาร แต่นะครับ เอ่อ ก็มีประเด็นนะทั้งปวงของระบบของพวกเขานะครับ ที่มั่นคงปลอดภัยหรือไม่ ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม เครื่องหมายคำถาม มันได้บรรลุถึงมาตรฐานทั้งหมดของทุกๆชาติอื่นๆที่ทางเนโต้เป็นอยู่หรือไม่นะ เครื่องหมายคำถาม ผมคิดว่ามันจะเป็น ผมคิดว่ามันสามารถเป็นแต่มันไม่ใช่เป็นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคำกล่าวล่าสุดนะครับของไบเดนออกมาเพียงแค่ไม่กี่วันนะครับ หลังจากที่เขาได้กล่าวว่าสหรัฐนั้นเนี่ยเปิดทางนะที่จะขจัดสิ่งกีดขวางหลักสำคัญนะครับ ที่กีดกั้นการเป็นสมาชิกภาพของทางยูเครนในการเข้าสู่พันธมิตรนั้น ตามรายงานนะครับจากทางนะครับสำนักข่าวนะ Politico เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ของสหรัฐนะครับสองรายนะครับ ได้กล่าวว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะไบเดนยินดีนะที่จะปลดเปลื้องแผนปฏิบัติการเป็นสมาชิกภาพนะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้แก่การยื่นเข้านะของทางเคียฟ ก่อนหน้านี้นะครับนะทางเลขาธิการเนโต้นะครับพลเอกเจนสโตเทนเบิร์กนะครับได้กล่าวว่าการสนับสนุนของเนโต้สำหรับยูเครนกำลังสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่นะครับในสงครามต่อต้านรัสเซีย โดยเขาเสริมว่าเนโต้เนี่ยอาจจะกระชับความสัมพันธ์ทางการเมืองของพวกเขากับทางเคียฟนะการประชุมนะครับที่ลิทัวเนีย อย่างเป็นทางการนะครับที่บรรดาผู้นำ สามสิบเอ็ด ชาติในเนโต้เนี่ยเห็นพ้องกันอย่างเปิดเผยเป็นสาธารณะนะที่จะนำเข้ายูเครน แต่อย่างไรก็ตามพันธมิตรนะทางการทหารที่นำโดยสหรัฐนั้นนะครับได้ถูกแบ่งแยกต่อการเป็นสมาชิกภาพของยูเครน โดยบรรดาชาติสมาชิกจากยุโรปตะวันออกนะครับได้ผลักดันโรดแมปนะครับก็คือเส้นทางนะที่ดีขึ้นสำหรับเคียฟนะครับที่จะเข้าร่วม แต่พันธมิตรหลักสำคัญนะครับอย่างสหรัฐและเยอรมันมีท่าทีที่ลังเล โดยพวกเขาได้ย้ำเบรกนะครับห้ามล้อ ในการวางไทม์ไลน์นะครับหรือตารางเวลานะที่เห็นได้ชัดๆเป็นรูปธรรมสำหรับการเป็นสมาชิกภาพนะครับของทางเคียฟ จนกระทั่งบัดนี้นะครับทางยูเครนเนี่ยยังไม่ได้รับสิ่งใดๆนะมากไปกว่าการประกันนะครับที่คลุมเครือ ของในช่วงปี สองพันสิบสี่ นะของการเป็นสมาชิกภาพนั้นนะครับ มาเนื้อหาข่าวชิ้นนี้นะเขาก็กำลังพูดถึงว่านะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าสหรัฐเนี่ยจะอำนวยความสะดวกนะเปิดทางอ่ะนะให้ทางยูเครนเป็นสมาชิกภาพเนโต้ แต่เพิ่งจะล่าสุดเนี่ยแหละครับคำกล่าวของไบเดนนะครับบอกว่าจะไม่ได้ทำให้มันง่ายขึ้นพูดง่ายคือนะยูเครนจะเป็นสมาชิกภาพของเนโต้เนี่ยต้องผ่านมาตรฐานต่างๆนู่นนี่นั่น ชาติสมาชิกอื่นๆที่เป็นกันในเนโต้นะต้องมีมาตรฐานเดียวกันนะไม่ได้ ผ่อนคลายไม่ได้ง่ายนะอะไรประมาณนี้นะครับคำถามก็เลยเอ๊ะเซเลนสกี้เนี่ยจะถูกหักหลังหรือเปล่า จะถูกแทงข้างหลังหรือเปล่านะจากพันธมิตรนะที่สนิทใกล้ชิดที่สุด อย่างสหรัฐอเมริกานะหรือเยอรมันนะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ